กินอยู่พุ่นต่อมากินอยู่พี่ต่อ
กินอยู่ค่ะ
แคทก็ไปหา
ข้างนี้มันเออแต่พอมันจังเซยอยู่ตลอดมัน
แคทไปหานั่นได้กำนึงแล้วซื้ออันเฮ็ดเข็มมาใส่
อืม
สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ส่งหูไปอยู่อีกได้อพี่น้องผัดมีแต่หน่อ เออแกงเบิดติ
อืม
น้าสาย เบิดเท่านี้บ่ บ่แม่นน้ำยานางบ่นี่นะ
ดู
อ้าพี่น้องก็มีแต่หน่อ เป็นตะหน่ายแท้นี่นะ สู้ไปหาหอดไสนี่นะ
ท้ายประธานที่สว่าง
โผลงหอดโผสามคน
อืมขี่ก็อีกกัน
เลย
โผไปหากับเคยใหม่พี่น้องเอ้ย
เอามาเสีย
ล่าสุดสาวว่าพุกลูกเคยพาไปหาหน่อไม้บ่แม่นใกล้ๆผู้
จนมาสิอย่างบ่ฮอด
มันบ่เคยไปไกล
มันหิวเขาเลย
<coughs> บ่แม่นมันคอตกตัวเสะมาบ่ ใส่ลายอีหลีเฮ็ดเข็มก็ได้ ช่องทงผู้
อีกันนั่น มีแต่อีกันน่ะได้ตูดมันหลายกว่าหมู่
อืมทั้งแท้เนาะยาพ้นบ่ได้ตกเนาะ
อืม
ยังมีหน่อไม้พี่น้องเอ้ยยังมีหน่อ
เขาเอาไปก่อนได้นี่นะ
ผู้
ห้อยเขาซับไปใหม่ๆใหม่
อ่า
ไม่สมองเป็นแต่เสีย แม่นจัง
มึงส่งฮู้ไปมึงฮู้บ่กูอยู่ไส กูอยู่บ้านย่า
ๆไปยัง
ไปเพลงได้ให้ย่ายังมายังบ่แล้วซ้ำปลาตะดำดีไว้อยู่หาก็ลงมาให้พอกแท็กขึ้นไปอีกเนี่ย
อืม
ให้พอกแท็กลงมาส่งกูก่อน
อืม
ตาดำดีอยู่ผู้เดียวนะฮะ
อืม
<coughs> ได้น่ะตายเบิดทางใดลุงได้ย่ายังวะ
อืมไปพร้อมกันแท้
ผัดมีแต่ผู้ มีแต่ผู้บ่มีเมียบ่มีผัวผัดลุงผัดตาบอดบัดนี้เอ้า
ๆอืม
ผัดย่าผัดอันเฮ็ดหยังบ่เป็นผัดมีบ่มีผัวเอาลงไปวะ
น้องน้อง อาเจ้าก็บ่อยู่บ่
อาไปกรุงเทพแต่เฮิง
เออ
ก็เหลือแต่ลูกน้อยๆแหละปาให้แม่ก็ได้
อืม ลุงก็อยู่เดียวป้าก็อยู่กับหลาน
ป้าใช่เด้นี่
เออป้าบ่
ป้าตายแล้ว
เออ
อยู่สบายดีเด้อพี่น้องลุงก็อยู่กับไอ้เล่ฮะกับไอ้เล่ก็ตั้งวัยรุ่นนั่นแหละ
แม่เฒ่า
อยู่กับแม่เฒ่า แม่เฒ่าได้เบิ่ง
นี่เดี๋ยว ลาบ้านนั้นอืม
ลุงนะ นุ่นจะพูดบ้านน้องน้าบ่อนี่แหล้ว ลุงก็ได้
แล้วลุงลุงพูดไปเลยใช่เหรอ
ได้แพะไปใส่
อืม
แจกแล้วบัดมันรอถ่าแซ่บพี่น้องเอ้ย รอท่าแซ่บ อืม มากินแกงหน่อไม้เคยใหม่เจ้าว่าเจ้าว่าแซ่บปะโทนะซู มาปึกมากินแกงหน่อไม้เคยใหม่แซ่บปะโทจ้ะ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาบายดีป่าลุงมาดู ไอ้หูเล่เล่ตาโลโลนี่น่ะน่ะเด้อหามเว้ยอาบายดีป่าลุงเนอะ คนนึกหมานี่น่ะ เป็นตาสัง เฮ้ยช่องมันได้สูช่องมันแห้งเด้อบักน้อยๆนี่ช่องมันแห้งเด้มึงดูขี้ดังนะ เนอะ
หมวกน้องแม่
เนอะ
เจ้าเห็ดหมวกน้องตกมาเก็บ
มันมาหยาดอะไรนะมือกูนี่ รอแซ่บผ่าแซ่บพี่น้องเอ้ย
หมวกน้อง
ป้ากราบจนขึงกระทางมึงเนี่ยพี่น้อง มีแต่หน่อมัน กินแล้วมาให้แม่พี่มาข้างพี่พี่
เอาไปโดดมีแต่อม
เอาข้าวกินน่าใช่แหละ ซื้อหยังเกาะเป่าได้นะสู
สบายดีไปซ้อมช่องพี่น้อง
เป่าปึก
อืมอืม
โอ้ยน่าหิม
วินกินเบิร์ดอะไรได้วิน
โอ้ย
มาละ
กล่องละหาพัน
ยับมาหา
มีแต่กล่องน้อยกล่องใหญ่บ่มี
ยับไปลูก
เขากินแล้วเขาหุง
นุ่มยังสะอาดแล้วนะเฮ้ย
นมย่อยใหญ่ไม่ได้ ปลาโต
หมดใหญ่บ่ได้ลูก กินข้าวเจ้า
ม่อนใหญ่มันเมิดอีบุเอ้ยบูมบ่ทันไปซื้อ
อันนี้คือมีปัญหาเกี่ยวกับ
ก็คือลายเนี่ย
ลายอยู่ได้เขา
แน่น่ะ
ลายโหด
ป้าป้าพอพาไปซื้อปะ
ลูกบักกันให้เป็นแนวนี้ โอ้ย
มาพอพาไปซื้อมา
กินมาใหม่ แม่จูนให้กินมั้ง
ถึงว่าพี่ลอย
แซ่บอยู่วิน อืม กูว่าบ่แซ่บก็ว่า
แต่ปิเบิร์ดกินข้าว
เขาเพื่อนเขายังบ่ทันกินมันเขาใส่แล้ว
ข้าวเพลมันกิน ตายเกิดมันตายเนาะ
ให้ฉันได้กินพอคน มาเด้อพี่น้องเด้อ
โหดโพเนาะ
ข้าวเพลน
ตายซะพอจังหวะมึงก็ทำลายลูกเคยเกินเนาะยาวจนสามโมงเลยหาก็กินข้าวเที่ยง
เอาเห็นได้จะไปหาน้ำกันมาจะกินน้ำกัน
อืมตายแล้วลูกเคยก็สิฮุบเมียเมื่อบาดนี้แหละ <laughs> กินข้าวเที่ยงสามโมงนี่มึงตาย
ก็บ่ได้คู่มือเนาะ
มาอยู่กัน
ไปหาทุกมุม
มือแรกมือที่
มาอยู่มือแรกมันกาดัดอัน ลูกเคยเลย <coughs>
ไปบ่ลูก
บ่หามาโตอยู่น่ะโตบ่ได้คอยอยู่บ่นำบ้านนำบ่นี่ อยู่อยู่พุ่นบ่ โอ้ จากบ้านหยังเกาะบ้านหยังเกาะแหละ
เสร็จแล้ว
บ้านผู้พานาง
เมืองเมืองหยังน่ะ โอ้บ่จักซ้ำเฮาน่ะ เนาะกัน จัก
บ่เดียว มึงเดียวก็ปล่อยง่ายๆเนาะ แสดงว่า
ไอ้
เมืองเมืองเดียวกับพวกไอ้แนน
อืม
อ๋อ
กับเมืองเดียวแล้วแต่คนละบ้าน บ้านพวกไอ้แน่บ้านยัง
เออๆๆๆ
บะคุ้มค่ำบ่มันบะ
มัน บาก มันบาก
บ้านบากเออ เมืองเดียวกับผัวน้องแนนผู้แต่งงานหม้องใดนี่ <coughs>
สาวว่า
ไปนะแหละผ่านไปมามามาบักนั่นนะไปใกล้ๆกูมึงได้ไหมผู้ไปกับพ้องผู้ <laughs> อ่ะก็ได้นะอยู่กับบักน้อยๆก็ได้นะ
และ
เออ มันว่านุ่มมันนะ
อยู่บ้านมีบ่ฮะหน่อไม้ให้ป้าให้บ้านนี่ อืมแล้วว่ามีแต่พวก
อ่ามีหน่อไม้ไล่แล้ว
แล้วว่ามีแต่หน่อไม้ไร่
ทำไมให้บ้านนึงจะสิบ่มี
ลุงกลมลุกแล้ว มากัน
ปึกได้เมื่อจักเทื่อละปึก เมื่อเทื่อหนึ่ง ติ้งลิงติ้งลิงติ้งลิงติ้ง
เนาะใหม่แล้วบ่จ๊ะ
ยังเขาเรียนใหม่อยู่
ทั้งกินทั้งแหลนปึกเอ้ย
เอาเลยกินเนาะเอาคาเนี่ยเรากินราคาเนาะ
ร้อยตัวได้แซ่บกับห้องประดามแกง
ห้องพูดนะ
ฮะ
ห้องกูดำแล้ว
แน่ห้องประดามแซ่บมึงคือสดใสสดใสซะ
หิวเขาจ้ะ
บ่ได้หิวนะ
<laughs> ประดามกับประดามกับถาน้ำยานางจนว่าห้ามมึงอย่าเห็ดผมกู
อืมเขาไปซื้อน้ำยาน้ำไม่ใช่ผม
ก็กูนี่ก็ยังว่าเขาถาน้ำยานางน้ำกูนี่
โอ้ย
กูขึ้นปากซองแล้วกูก็มาแหวนแป้งได้ให้ย่า มาหลัดตาดำดีอยู่ฮะ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยช่างมันนะช่างมันช่างมันนะ
เมื่อมาแม่เมื่อ มาแดกห้ามแซ่บ
ปลาแดกกูกับปลาแดกไผปลาแดกยายทองบ่ ซื้อน้ำยายทองกับยายเตื่อย
ปลาแดกต้มครับ
เฮ้ย
ต้องทำหายเจ้าแล้วปลาแดกใส่
เอ้ย เอ้ย ตะปุงน่ะ
อืม
อ่ากูปลาแดกสดบ่มี
บ่อึดแล้วมันบ่อยากใส่
โอ้ ช่างมันได้บอกให้หน่อยช่างมันได้บอกให้หน่อย เบิ่งเขาอีกได้
แซ่บอยู่บ่กัน
เบิ่งเขาอีกได้ในกล่อง
ไปนัวกับสามบ่วง ว่าสิใส่สามจองมันผักแพงโพด
พี่น้องล่าสุดสาวาพาลูกเคยกินข้าวเพลน่ะสามโมงแลง ตายมันสิพานเมื่อเมียนเมื่อบ้านบ่มาเลยเนาะ <coughs>
ใส่เกลืออยู่ พวกมาสบายมากับหากินมาบ่
จางแห้งบ่
สามคืนละแก้ไอ้นั่นผายผูกแขนน่ะก็ได้ ปิดสามคืน ยาวกูอุ้มตะขาบได้ได้ยาวลูกมึงนี่ <laughs> หึนได้สู
ของอันพอปิดกล่องไว้เยอะ
มันสิปิดให้หยัง
มันบ่ไปเลยบ่ค่ะ
มาถมน้ำลายสนากูนี่แหละ
แซ่บบ่แซ่บก็กินรสมันหิวข้าวแห้ง
แซ่บบ่แซ่บแล้วคันหิวข้าวนั่นแซ่บเบิด อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดโทรศัพท์ป้าบ่เฮ็ด <laughs> ช่างมันเด้อชุช่างมันเด้ หึนมันเด้
อืมที่ขาว ผู้อยู่เฮือนกับพันได้กินบ่คนในเขาพ่อพันได้กินมิ่งกับกิน
อืม
มีแต่ผู้ท้า
พวกนั้นคือกันแหละบ่ายโมงกว่ากูจะได้มาหอดแกงแล้วกินแล้วก็เข้ามานี่
อืม
กินสองสามคำหนึ่งนะ ไอ้เละตำหุงสู่กินแล้วบ่ทันน่ะอยากเขา
เปิดกินหน้ากันไปเปิดฟ้าถึง
ติง เจ๊อะติงติงเจ๊ติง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 อะติงติงติง
ภาพ
กูเขากินอยู่นั่นนี่
มีแต่หนังนั่นนี่ไอ้กันกินเขา
นี่มันเอง กูซ้ำกูตั้งไว้ แล้วกูเขียวเสีย
<laughs> กัน บักเบิ้ลนะจูแต่แต่ละมื้อนะไปโรงเรียนน่ะไปก่อนหมู่มื้อเช้านี่ก็ไปนั่งท่าในเที่ยงแล้วเอ้าคือมาแต่เช้าแท้เบิ้ล ฮ้อย มาก่อนหมู่ได้เฮาน่ะนั่นแหละเว้าเว้าสิข้างๆ ว่างลูกก็สู้ใหญ่ติ
แล้วมือ
อืมที่ไหนเจอ
มึงน่ะบ่ย้านปิง
ได้ได้ตัก
อื
หักตายอยู่หักลง
มใครยุ่มบ่เข้าปีเธอเนาะ
สามตัวถึงมีแต่ตัวใหญ่
ทำไปเข้าปีกระเทยนะพอแห้ง
อีเบิ้ลอีเบิ้ลน่ะจับอยู่เจ็ดตัว
ป้าปิงห้วยโมงน่ะหลายเนาะปีนี้เนาะ ไปงมหอยว่าซะ
เดี๋ยวลูกเคยของบ่ย่านปีนเขาจะมันไปงมหอย
โอ้อาลีแต่สู่
ยันอยู่ไว้ต้องเข้า
เออ
ไอเดือนเนี่ยมันจับเราอยู่บ่
จับแล้ว
จับกูคนบ่อันกัน
อ้าวของเรานะเคยยินคุดอันกระปูสื่อได้เรานะบ่ได้นะ แล้วเราไปตั้งใจไปคุดกระปูนะเนี่ยกระปูอย่างเงี้ย
ปูทอง
มันกระปูขี้เล็กอะไรดำๆนะ
แบบ กูสิกัดหูมันกูสิกัดหูมันนี่เนาะ
เดี๋ยวให้แบบไปหัวควนบักกัน ปีนจับผันตัวใดขึ้นไปถือตีนห้องว้ายว้าย
หักสุดตะลง
เฮ้ยเตะหัวแรกจากโลกกระตู้ตู้ไปใกล้ๆเตะกระลง
กูน่ะโอ้ยบ่ได้กินดอกมีบ่มีก็บ่ลง
ขนาดขี้เกียจเรายังย่าน
น้ำนี่
อีแม่
<coughs> บ่ลงเด็ดขาด
เสือได้เนาะเรา เกี่ยมกระยาน
อ้าวมื้อน่ะแล่นเข้าตรงสินกูก็สั่นสินไปหาอีดำอีดำตีนอยากใส่กู <laughs> แล่นแล่นเข้าตรงสินอันขี้เกียจนั่นก็ได้ ช่องมันเลย
จับมันเลย
น่ะๆๆๆที่ดึงเสือหมูประกัดนะ
ตู้แย่กูขี้แย่
บ่ยานคือกันมันเป็นตายานบ่ได้เนาะ ก็คือกระป้อม
หาแล้วปึกงานน่ะปึก
ถ้ากินกระป้อมกับบ่ย่านขี้เกียจ
ยังบ่ได้หาบ่ ยังมาตกลงกันซ้ำบ่สิไปเฮ็ดหยังน่ะ อยู่เอาน้องซอยนั้นว่าก่อน
กรีดยางกับใบหล่นหมดละ
ฮะ
ใบมันหล่นไม่หล่นไปยางกัน
อืมจะป่งมันดีแต่
ปง
อืม
ปงใหม่แล้วก็เราเข้าไป
อืม
หล่น กรีดต่ออีกบัดนี้ก็
อย่ามาจ้ำนะฮะมึงไปกินมือมึงดูยาวสิยื้อจ้ำนี่ สิยื้อจ้ำกล้อง มันสิจ้ำเฮ็ดได้ใด น่ะๆๆๆๆ อื้อหือ สั่งมันเด้ สั่งมันเด้ สั่งบักน้อยๆนี่เด้